สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับใครที่กำลังมองหา YouTube Premium นะครับเริ่มต้นเพียง 19 บาทนะครับ1เดือนราคาเพียง 69 บาทต่ออายุเมลเดิมแล้วก็มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติแล้วก็โปรโมชั่นมากมายนะครับเหมาใช้ราย 2 ปี 199 บาทตามเงื่อนไขของร้านนะครับมีฐานลูกค้ามากกว่า 35,000 คน แล้วก็มีแอปต่างๆ มากมาย เช่น Netflix แล้วก็ Disney ด้วยนะครับ แอปราคาถูกแอดไลน์สั่งซื้อได้ที่ @pandapm นะครับแคปหน้าจอมาจากช่องบวกวันใช้งาน YouTube Premium ไปเลย 3 วันนะครับแล้วก็มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งานนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง ST นะครับ หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งกองหน้านั่นเองนะครับ ก็จะมีนักเตะแบบ TS เข้ามาเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่านักเตะ TS เนี่ยมันมาประมาณ 2 เดือนนะ ยังมาไม่ครบนะครับนะตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่ S บวกเนี่ยที่จะไหวแบบเล่นยาวๆสัก 2 เดือน 3 เดือนนะครับที่เป็น S บวกแล้วก็ดูโกงนะครับสำหรับ S บวกนะครับ ส่วน S เนี่ยก็พอเก่งแต่ยังไม่ถึงโกงถึงกับ S บวกนะครับ A บวก A อะไรเนี่ยก็ไล่ไปเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาดูตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นอีซักตัวใหม่นะที่มี speed 125 นะครับ แล้วก็การยิง 120 แต่ข้อเสียของอีซักตัวใหม่เลยคือผมว่าเรื่องของพลังงานเรียกว่าแทบจะทุกร่างเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาระหว่างบาสเทนกับอีซักอ่ะผมว่ายังไงบาสเทนก็ยังดูแบบกินอยู่นิดหน่อยนะเพราะว่าบาสเทนเนี่ยวิ่งได้ค่อนข้างจะนานกว่านะครับสำหรับอีซักเนี่ยมันเป็นตัวโกงนะครับแล้วก็โดน nerf เยอะมากนะครับโดยรวมแล้วถ้าเป็นอีซักตัวใหม่เนี่ยสำหรับพันโทเค็นเนี่ยยังไงก็ S บวกนะสำหรับตัวนี้ยังไงก็ต้องมีสำรองนะครับส่วนอีซักแจกตัวนี้ผมก็เชียร์เป็นทาง A นะครับแล้วก็อีซักตัวอาหิมะเนี่ยผมเชียร์เป็นทาง A บวกเพราะว่าโดน nerf ในเรื่องของการจบสกอร์ค่อนข้างเยอะๆนะครับยิงชนคานบ่อยมาก แล้วก็ความไวก็โดน nerf ด้วยนะครับก็เพราะการมาของอีซักตัวใหม่เนี่ยตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S บวกแล้วก็ตัวหิมะ A บวกนะครับส่วนตัวแจกที่เล่นในศูนย์ฟุตบอลตัวนี้เชียร์เป็นทาง A นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเอ็มบัปเป้นะมันก็จะมีตัวแจกในศูนย์ฟุตบอลอย่างเอ็มบัปเป้ลาลิก้าแล้วก็เป้103นะครับแล้วก็เป้106 work rate ของเป้จะเป็น work rate แบบสูงต่ำนะครับก็คือห้อยหน้าแบบยาวๆเลยก็คือยืนตำแหน่งดีมากไม่ลงมารับต่ำแล้วก็มีความคล่องตัวสูง แล้วก็วิ่ง speed ลูกดื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะๆนะครับข้อเสียก็มีแค่เท้า 4 นอกนั้นคือดีหมดเลยสำหรับเอ็มบัปเป้เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวได้หมดเลยครับโดยรวมแล้ว S เอ็มบัปเป้ตัว106เนี่ยผมยังให้เป็น S นะผมว่าให้เป็น S อยู่นะครับแล้วก็ตัว 2 ตัวเนี้ย ผมเชียร์เป็น A บวก2ตัวเลย เรียกว่ายังเก่งยังโกงอยู่นะครับตัวนี้จะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ลองมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับใครที่จะไปซื้อนะในเอ็มบัปเป้ในตลาดนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นซูเคอร์ตัวนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้ว speed จะไม่ถึง100ตัวนี้เป็น B นะครับแล้วก็จะเป็นซามูเอลเอโต้นะครับเอโต้เนี่ยก็แนะนำให้เล่นตัว LW มาเล่นหน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวดีกว่า หรือว่าแนะนำเป็นหน้าคู่นะสำหรับเอโต้นะครับเอโต้ก็จะมี2ร่างนะครับ2ร่างเนี่ยจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับก็โดยรวมแล้วก็พอๆกับเอ็มบัปเป้แต่เอ็มบัปเป้ยืนตำแหน่งดีกว่า แล้วก็พลังงานเยอะกว่า ก็ 2 ตัวนี้ผมเชียร์นี้ A บวกนะครับแล้วก็ตัวนี้ A 103 นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นฟาร์นันโดตอเรสนั่นเองนะครับมีตอเรส107กับ105นะครับก็เป็น 2 ตัวนี้107กับ105นะวิ่งโกงพอๆกันนะครับแต่แนะนำเป็น107ดีกว่า107อ่ะคมกริบเลยนะครับตัวนี้โกงจัดเลยแล้วก็พลังแฝงครบในตำแหน่งกองหน้านะครับเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายสำหรับตอเรส107เนี่ยผมก็ยังให้เป็น S บวกข้อเสียมันแค่เท้าซ้ายผมว่าไม่มีปัญหานะครับเล่นสบายส่วนตัวเนี้ยผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะผมว่ามันยังวิ่งโกงอยู่นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นอองลีอองลี105ผมว่าถ้าใครจะซื้อกองหน้า105ระหว่างตอเรสกับอองลีผมเชียร์เป็นอองลีมากกว่านะอองลีตัวนี้คือโคตรโกงตัวนี้ก็คือ speed 120 กว่าการเลี้ยงบอลอะไรดีหมดแล้วก็ยิงคมกว่าตัว105ตอเรสค่อนข้างเยอะๆเลยตัวนี้ผมก็ยังใช้เป็น S นะส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมามูดนะตัวนี้ร่างโครานายตัวนี้ผมเชียร์เป็นทาง A บวกนะแค่เท้าซ้ายมันไม่ดีเฉยๆนะ work rate สูงต่ำด้วยนะครับแล้วก็รูปร่างดีด้วยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นริชาร์ดิซอนนะตัวนี้สามารถเอามาเล่นได้ชิวๆถนัดสองเท้าแนะนำให้มีสำรองหรือว่าเราจะจัดริชาร์ดิซอนเป็นสำรองก็ได้นะครับแนะนำเป็นเมสส้มเลยตัวนี้ยังเชียร์เป็น A บวกนะสำหรับ R9 เซินเจิ้นนะครับส่วนตัวต่อไปก็เป็นล็อบบี้คีน speed ต้นต้น110 กว่า แล้วก็การยิง 110 กว่า การเลี้ยงบอลก็ดี ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น A บวกนะสำหรับคนงบน้อยนะครับ ก็ยังดีอยู่สำหรับหน้าคู่นะครับ เล่นหน้าคู่นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นซอนพาร์ตนะครับที่หลายๆ คนที่เติมพาร์ท TY รอบที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงแล้วก็โคตรเก่งนะครับ แล้วก็มันไม่มีซื้อขายด้วยนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะสำหรับซอนพาร์ตัวนี้นะ เป็นทีเด็ดได้เลยครับ ตัวจริงตัวสำรอง ตัวต่อไปเป็นปีเตอร์เขานี่ไม่ไหวเลยนะครับจะเป็น B นะครับ แล้วก็ตัว 104 อย่างกองหน้าเอเวอรี่โค้ดตัวนี้ก็ B นะครับ เปิดได้บ่อยมากนะครับ เอาไปแลกแต้มเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นบูตาเกนโยค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วเชียร์เป็นทางหน้าคู่ได้อยู่สำหรับให้เป็น A นะครับ แล้วก็เชลเลอร์ B แล้วก็เดากิตสองเท้าเล่นได้แบบชิวๆตัวนี้ผมเชียร์เป็นทาง A บวกนะยังเล่นได้แบบชิวๆนะครับแนะนำเป็นหน้าคู่นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นโฟเลอร์104นะครับตัวเนี้ยแนะนำเป็นเมสส้มอ่ะยังดูวิ่งไวแล้วก็ยืนหน้าเดี่ยวหน้าคู่ค่อนข้างที่จะสบายอยู่สำหรับโฟเลอร์นะพลังงาน 5 ดาวด้วยนะ ตัวนี้ก็เชียร์เป็นทาง A บวกสำหรับโฟเลอร์ไททันนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นคาโตน่าตัวเนี้ยความไวมันไม่ได้แล้ว ก็เหมาะกับยืนหน้าเป้าหรือหน้าคู่ดีกว่าถ้าเกิดยืนหน้าคู่เนี่ยเอาตัววิ่งไวๆคู่มาหน่อยครับเพราะว่าคาโตน่าตัวนี้ช้ามากแล้วก็ไม่คล่องด้วยนะครับ ตัวนี้ผมเชียร์เป็นทาง A นะครับแล้วก็ในเกณฑ์ของเบนเซม่าก็จะเหมือนกันครับเบนเซม่าเนี่ยจะเหมือนเลวานเลย 2 ตัวเนี้ยจะคล้ายๆกันความไวจะไม่ได้แต่ยืนหน้าเป้าได้นะครับถ้าเล่นหน้าคู่ก็เล่นได้แต่ต้องมีตัววิ่งไวๆคู่หน่อยตัวโดยรวมแล้วผมว่ายังไม่ได้โกงขนาดนั้นจึงเชียร์เป็นทาง A นะครับยืนปักหลักได้เฉยตัวต่อไปก็เป็นชาตีกองหน้าของอินเดียตัวนี้ B นะครับแล้วก็เคียวคิเลสมันก็จะมี 2 ร่างนะครับเคียวคิเลส103เนี่ยค่อนข้างคล่องน้อยมาก แต่ความไวพอได้แต่เชียร์ถ้าเอาแบบวิ่งเป็นม้าเลยตัวนี้นะครับสำหรับเคียวแนะนำเป็นเมสส้มเอามาเป็นทีเด็ดครึ่งหลังหรือตัวจริงก็ได้ ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะครับสำหรับเคียวคิเลสก็ยังโกงอยู่สำหรับตัวนี้ผมให้เป็น A นะ103แนะนำเป็นตัวนี้เลยคือสุดๆเลยนะครับสำหรับ CR7 ตัว104เนี่ยจะวิ่งช้ามาก แนะนำเป็นตัวเนี้ยยังไหวอยู่work rate สูงต่ำรูปร่างดีนะครับแล้วก็ มีความไวมีความ bug อยู่ โดยรวมแล้ว CR7 ตัว 107 ผมเชียร์เป็นทาง S นะครับ แล้วก็ CR7 ตัว 104 ผมว่าเต่ามากๆนะครับ ตัวเชียร์เป็นทาง A นะครับ แล้วก็จะเป็นหลุยส์โซเลสที่ buff เรื่องของดาวมาเป็น4ดาว โดยรวมแล้วก็จะอยู่ในเกณฑ์เลวานดอฟกี้เบเซม่าคาโตน่านะครับ คือมีค่าพลังในเรื่องของการจบสกอร์ดีเฉยแต่ความไวยังดูไม่ค่อยโกง ก็เล่นได้เฉยๆนะครับ เป็น A นะครับ แล้วก็จะเป็นเตเวสนะครับ เป็นกองหน้าที่วิ่งขึ้นวิ่งลง work rate สูงๆนะครับ ตัวเล็กเท้าซ้ายนี่คือไม่ได้เลยจะเชียร์เป็นทาง A นะครับสำหรับเตเวส แล้วก็จะเป็นพุตกัตปาแปงอะไรพวกเนี้ยเนี่ยครับพุตกัตเนี่ยกับปาแปงเนี่ยผมเชียร์เป็นพุตกัตเนี่ยพลังแบบเวอร์มากเล่นได้แบบยาวๆ ตัวเนี้ยผมเชียร์เป็นทางเล่นหน้าคู่มากกว่านะสำหรับพุตกัตก็เป็น A บวกนะครับแล้วก็ปาแปงเนี่ยเชียร์เป็นทาง A นะครับส่วนกองหน้าของดอร์ทมุนด์อ่ะแนะนำเป็นสำรองดีกว่านะครับเพราะว่าพลังงานน้อยมากแต่เรื่องของ speed คือวิ่งเป็นม้าแนะนำถ้าใครซื้อมาผมแนะนำให้มีสำรองสักตัวหนึ่งนะครับแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A นะครับเพราะว่า speed อะเวอร์มากๆนะครับก็ถึงกับ A บวกก็ได้นะจริงๆตัวนี้ยังก็ A บวกก็ได้แต่พลังงานมัน 70 เองโคตรน้อย ตัวต่อไปก็จะเป็นเอลิกนะตัวนี้เอลิกแต่จะเหมาะกับหน้าคู่มากกว่านะครับใครที่ใช้เอลิกเนี่ยเพราะว่ามันถนัดเท้าซ้ายอย่างเดียวเลย ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นแค่ A ยังไม่ถึงกับโกงจนถึง A บวกนะผมว่า A บวกยังดูเล่นง่ายกว่านะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมาเตต้านะตัวนี้มันวิ่งไวมากนะครับแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยมากๆ แต่เอามาเล่นตัวจริงตัวสำรองก็ได้สบายๆตัวเนี้ยมาเตต้าวิ่งโกงมากครับตัวนี้ได้แค่วิ่งโกงเฉยๆนะสำหรับมาเตต้านะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นโอเว่นบอลงดอตัวนี้เหมาะกับสำหรับคนที่เล่นหน้าคู่นะครับก็เล่นได้แบบสบายๆ speed 122 การยิง 110 20 อะไรอย่างเงี้ยความคล่องตัวสูงแนะนำเป็นหน้าคู่ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์โกงอยู่ให้เป็น A บวกนะครับสำหรับโอเว่นบอลงดอนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น R9 101นะ R9 101 แล้วก็ R9 บลงดอ R9 บลงดอราคาเริ่ม drop แล้ว 3,000M ผมว่าจัดได้เลยแบบสบายๆ เรื่องของความไวความคล่องตัวความจบสกอร์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับสำหรับ R9 บลงดอผมก็ยังให้เป็นอยู่ S บวกนะถึง R9 ตัวใหม่มาถึง R9 ตัวใหม่มาตัวนี้ก็ยังไหวอยู่ครับยังไงก็ไหวอยู่ส่วน R9 101เนี่ยผมเชียร์เป็นทาง A บวกนะแนะนำเป็นเม็ดส้มเลยครับเพราะว่า AI โกงจัดเลย ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเปเล่นะครับเปเล่จริงๆอ่ะเหมาะกับหน้าคู่แล้วก็ CM มากกว่านะครับเล่นหน้าเดี่ยวคือไม่ไหวเลย แต่ถ้าเกิดหน้าคู่กับ CM ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเพราะว่ามีพลังแฝง playmaker ด้วยเหมาะกับสายพิ้วสายต่อบอลนะครับตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกนะสำหรับเปเล่105นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นโรบินฟานเบอร์ซี่ตัวกิจทันเดอร์นะครับตัวนี้ไม่มีขายนะครับตัวนี้คือหลังๆเนี่ยคือโคตรโกงวิ่งโคตรไวใครมีอยู่เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ได้แบบชิวๆนะครับแล้วก็เล่นง่ายก็ยังอยู่ในเกณฑ์โกงแล้วก็วิ่งเป็นม้าผมก็ยังให้เป็น S นะผมแบบฟานเบอร์ซี่ผมว่ามันโกงแล้วก็ work rate ดีด้วย work rate สูงต่ำนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นกองหน้าอีกตัวหนึ่งที่วิ่งเป็นม้าครับเป็นเบนจามินเซตโก้นะว่าเซตโก้หรือเปล่าเซตโก้เนาะเป็นตัวเนี้ยสามารถเล่นได้แบบชิวๆเลยตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกแต่มันติดแค่3ดาวเฉยๆนะครับตัวนี้วิ่งเป็นม้าครับสำหรับคนที่เล่นหน้าคู่ผมว่าเล่นง่ายสุดหน้าเดี่ยวก็เล่นได้แต่ผมว่ามันเปลี่ยนลงเปลี่ยนเรียนใช้ skill 4ดาวไม่ได้นะครับเชียร์เป็นทางหน้าคู่วิ่งเป็นม้าครับตัวนี้สำหรับเบนจามินนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเจมี่วาร์ดี้นะจริงๆเจมี่วาร์ดี้มันมีความคล่องตัวแล้วก็ผิวแล้วก็ไวสูงครับแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยมากๆนะเชียร์เป็นทางเก็บเอาไว้เล่นสำรองหรือตัวจริงตัวจริงผมว่าเล่นได้แค่ครึ่งเดียวเพราะว่ามันหมดไวมากผมแค่ให้แค่ A นะครับสำหรับวาร์ดี้ตัวต่อไปก็เป็นฮาแลนด์ฮาแลนด์ตัวนี้มันไม่ค่อยโกงครับแล้วก็เล่นยากมากความคล่องตัวคือเล่นไม่มีเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่าความคล่องตัวได้แค่ไวกับคมเฉยๆตัวนี้มันจะอยู่ในเกมแบบมาเตต้าเลยแต่ผมว่ายัง A บวกอยู่นะเพราะว่าพลังงานเยอะอยู่ครับก็ยังดูดีกว่ามาเตต้านิดนึงนะครับสำหรับฮาเลนตัว Ultimate นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเดยองตัวนี้แลกแต้มสบายครับหลายคนเปิดได้ตัวนี้ไม่ไหวครับเหมาะสำหรับการแลกแต้มนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะมาติเนสนะจริงๆมาติเนสอ่ะเอามาเล่นได้แบบชิวๆนะครับสำหรับคนที่เล่นหน้าคู่นะเป็นตัวจ่ายบอลแล้วก็พักบอลแล้วก็ยิงคมนะครับแต่ความไวคือไม่ไหวแนะนำสำหรับคนที่เล่นมาติเนสต้องหน้าคู่เท่านั้นนะครับสำหรับมาติเนสนะครับ106นะส่วนที่ร่างต่ำกว่ามาติเนสอ่ะผมเชียร์ไปทาง AB หมดเลยนะครับร่างที่ต่ำกว่ามาติเนสตัวใหญ่สุดนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นกองหน้าสุดโกงอย่างฟานบาเทนที่ meta จัดๆเลยนะครับฟานบาเทนบอลลงดอร์เนี่ยจะเป็นแบบ work rate กลางๆ แล้วก็ฟานบาเทนตัวใหญ่สุดเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็น work rate แบบกลางต่ำนะครับตัว บาเทนเนี่ยมันจะยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีจะมีจุดเด่นในเรื่องของความไวล้วนๆแล้วก็จบสกอร์แต่ตัวบอลลงดอร์โดน nerf เรื่องจบสกอร์ยิงชนคานบ่อยมาก แนะนำให้เป็นตัวเนี้ยคือคมกริบเลย แล้วก็หาตำแหน่งค่อนข้างที่จะดีนะครับในเขตโทษนะครับตัวบอลลงดอร์เนี่ยผมก็ยังให้เป็น S นะสำหรับการวิ่งเป็นม้าแล้วก็ยังดูโกงอยู่ส่วนตัวใหญ่ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยผมเชียร์ S บวกตัวนี้แบบ meta มากๆนะครับ top rank หลายคนเนี่ยใช้เรียกว่าเกือบทั้งเซิร์ฟนะสำหรับบาร์เทนตัว 109 นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นกองหน้าเซนอนนะครับที่เป็นกองหน้าจำเป็นนะสำหรับมิไลโนตัวนี้ก็ B นะครับเพราะว่ามันค่าพลังไม่ได้เลยนะครับมันจริงๆมันเป็นตำแหน่งกลางนะแต่มาในตำแหน่ง ST นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นอาบาเลสนะอาบาเลสก็ยังอยู่ในเกณฑ์แบบ พวกกิตมันมันจะมีกิตมันเนี่ยครับก็จะอยู่ในเกณฑ์แบบเล่นหน้าคู่ดีกว่าครับสำหรับอาบาเลสเนี่ยกิตมันกับอันเนี้ยเหมาะกับเล่นหน้าคู่มากๆ แล้วก็ CM นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแบบพักบอลแล้วก็จ่ายบอลมีความผิวสูง แล้วก็จบสกอร์ดีนะครับส่วนกิตมันเนี่ยผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกนะแล้วก็อาบาเลสเนี่ยคนนี้ก็ผมก็ยังเชียร์ทาง A บวกแต่กิตมัน OVR เยอะผมว่าตัวนี้น่าเล่นกว่านะสำหรับกิตมันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวต่อไปก็จะเป็น มาริโอโกเมสคือตัดไปได้เลยครับแล้วก็จะเป็น ลาอูนแนะนำเป็นเม็ดส้มนะแต่ผมว่ามันไม่ค่อยโกงเท่าไหร่แนะนำเป็นแบบว่าเอามาเล่นหน้าคู่ดีกว่านะครับสำหรับลาอูนยิ่งเม็ดแดงยิ่งเต่าเข้าไปใหญ่นะครับตัวนี้ผมเชียร์เป็นทาง A บวกนะครับแล้วก็วาลคิลี่ตัวนี้A นะครับตัวนี้ไม่ไหวเลยครับตัวนี้ B เลยตัดไปได้เลยครับขออภัยด้วย ตัวต่อไปก็จะเป็นกานูนะผมตัดไปได้เลยครับ B นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มันได้ถ้าเกิดเม็ดส้มอ่ะมันพอวิ่งไวอยู่แต่ผมว่าเล่นยาก ผมว่าเตียตัดไปเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่อินดี้นะผมจะเล่นกานูนะครับส่วนตัว meta ตัวใหม่ก็ที่เป็นชิโนล่านะกิจล่าสุดนะกิจเพลงนะตัวนี้โคตรโกงตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะชิโนล่าครบเครื่องครับเล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายนะครับใครที่เติมพาสคือโคตรโชคดีโคตรโกงตัวนี้ชิโนล่าตัวนี้แบบเก่งโคตรๆนะตัวนี้เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายนะครับหรือ CM ก็ได้นะครับสารพัดประโยชน์นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมาคัตตูรามนะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ work rate ดีสูงต่ำนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะวิ่งโกงมากๆนะครับใครที่ใช้อยู่อ่ะผมว่าโกงจัดเลยนะ แล้วก็เท้า 4-5 ด้วยรูปร่างสูงใหญ่จริงๆผมอยากให้ S นะสำหรับ มาคัตตุลามผมว่ามันโกงจัดเลยตัวนี้ แต่ผมมันติดแค่ 3 ดาวเฉยๆครับแล้วก็ work แล้วก็พลังแฝงไม่มีผมเชียร์เป็นทาง A บวกนะครับสำหรับมาคัตตุลามแต่ผมว่าโกงที่สุดใน A บวกแล้วสำหรับมาคัตตัวต่อไปก็จะเป็นโจนาธานเดวิดนะครับก็ตัวนี้ก็ถนัด2เท้าพลังเรื่องของพลังเนี่ยตัวต่อไปก็จะเป็นโจนาธานเดวิดที่ตัวนี้ถนัด2เท้าความไว 120 การยิงก็ดี แต่ข้อเสียเลยคือแม่ง3ดาวแล้วก็ work rate สูงๆนะครับเหมาะกับคนที่เล่นหน้าคู่นะตัวนี้เอามาเล่นได้แบบชิวๆตัวนี้ความไวมัน buff มาเวอร์มากๆนะครับ120 เลยปกติมันวิ่งช้านะครับตัวนี้ก็เชียร์เป็นทาง A บวกนะถนัด2เท้าเล่นได้แบบชิวๆนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นด็อกบาร์ทั้ง2ล่างนะด็อกบาร์2ล่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตก meta มากๆครับความไวเนี่ย100ต้นๆตลอดเลย แต่การจบสกอร์แล้วก็การเล่นลูกอากาศค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะครับโดยรวมสำหรับด็อกบาร์นะผมว่าไม่อยู่ในเกณฑ์โกงเลยสักครั้งนะครับด็อกบาร์เนี่ยผมเชียร์เป็นทาง A นะครับ2ตัวเลย A A A 2ตัว แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นลูกากูตัวนี้ work rate แบบสูงต่ำนะครับอยู่ในเกณฑ์เดียวกับตูรามครับคือวิ่งเป็นม้าแล้วก็ตัวใหญ่ครับตัวนี้ผมเชียร์เป็นทาง A บวกเอามาเล่นหน้าคู่เนี่ยตัวนี้ส่วนตูรามถนัดเท้าขวา แล้วก็ลูกากูหรือพี่ตู้ของเราเนี่ยถนัดเท้าซ้ายนะก็วิ่งเป็นม้าชนพังหมดนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะตัวนี้เชียร์ A บวกโคตรโกงเลยครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็น UCBO ทั้ง2ล่างนะครับ UC ตัวนี้ผมให้ S นะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่เล่นหน้าคู่นะครับแล้วก็ CM ฝั่งขวาก็เล่นได้นะเป็นตัวแบบพักบอลแล้วก็เก็บบอลแล้วก็จ่ายบอลนะครับแล้วก็ยิงไกลอะไรเงี้ยสายผิวไม่เน้นวิ่งเยอะ ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะส่วน UC ตัว101อ่ะตัวนี้ผมว่ามัน drop ๆแล้วตัวนี้เป็นเชียร์ A นะครับตัวนี้ไม่เริ่มไม่ไหวแล้วถ้าไหวจริงๆผมว่ามา R9 ดีกว่านะครับสำหรับ101นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเฮอร์นันเคสโปนะครับตัวนี้ก็เม็ดส้มวิ่งเป็นม้าเหมือนกันครับอยู่ในเกณฑ์แบบว่ามาคัตตูรามลูกากูเลยแต่เชียร์เป็นทาง A บวกนะสำหรับเคสโปนะครับส่วนโคเซ่เนี่ยไม่ไหวแล้วโคเซ่เนี่ย B เลยนะครับก็สำหรับคนอินดี้แล้วก็ซานเชสอ่ะตัวนี้มัน 3 ดาวนะครับแต่สามารถเล่นได้นะครับสามารถสับขาแล้วก็วิ่งยาวๆได้อยู่ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกอยู่นะครับสำหรับซานเชสแล้วก็จะเป็นเดลปิโลจริงๆเดลปิโลมันไม่ค่อยโกงนะครับจริงๆมันแทบจะหลุด meta ไปเลยมันได้แค่ผิวกับจบสกอร์คมนะครับอารมณ์เหมือนแบบยูเซบิโอผมก็ยังเชียร์เป็น S นะสำหรับเดลปิโลนะครับเพราะว่าจบสกอร์โกงจัดเลยแล้วคมจิบๆเลยนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นลูนี่นะลูนี่ที่มีพลังที่ buff ขึ้นมาใหม่นะครับการยิงการจบสกอร์120 แล้วก็ 4 ดาวด้วยนะครับเหมาะกับคนที่เล่นสายต่อบอลทำชิ่งนะครับเพราะว่าลูนี่เนี่ยหาช่องดีมาก work rate จะเป็นแบบสูงๆนะครับแนะนำให้เป็นนั่นเล่นเล่นแบบหน้าคู่โคตรโกงนะครับแนะนำเป็นหน้าคู่นะครับสำหรับลูนี่สงกรานต์ผมก็ยังให้เป็น S นะครับลูนี่ตัวนี้โกงจัดเลย ตัวต่อไปก็เป็นโอซิมเฮนนะครับโอซิมเฮนเนี่ยมันจะอยู่ในโซนเดียวกับลูกากูแล้วก็ มาคัตตูรามนะครับคือวิ่งเป็นม้าแต่ผมว่าตูรามกับลูกากูดูทรงม้ากว่านะครับเชียร์เป็นทาง A บวกนะถ้าใครอยากได้แบบวิ่งเป็นม้าเลยวิ่งโกงๆผมว่า 2 ตัวเนี้ย work rate สูงต่ำค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น คาวารัสเกเลียนะตัวเนี้ยผมก็เชียร์เป็นทาง S นะผมว่ายังอยู่ในเกณฑ์โกงอยู่นะครับแต่ผมว่าถ้าเลือกจริงๆ ผมว่าโยนครับโกงกว่านะครับเพราะว่าพลังงานตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์โกงนะแต่ผมให้เป็น S บวกดีกว่าตัวนี้สำหรับคาวารัสเกเลียก็ยังอยู่ใน top 10 ของกองหน้าที่ดีที่สุดในเกมนะผมยังให้ NS บวกนะสำหรับคาวารัสเกเลีย ส่วนตัวต่อไปแฮร์รี่เคนเนี่ยมันจะได้แค่ OVR ครับ จริงๆแฮร์รี่เคนอ่ะโดน buff เยอะไปหน่อยนะครับ104เนี่ยผมให้เป็น A เลย แล้วก็107เนี่ยผมให้แค่ A บวกนะสำหรับตัวนี้ได้แค่ OVR แล้วก็ Manager เท่านั้นนะครับสำหรับ Head to Head ต้องเล่นหน้าคู่หรือหน้าเดี่ยวนะครับแต่หน้าเดี่ยวอ่ะผมว่ามันวิ่งไม่ได้เลยนะครับเหมาะกับเป็นตัวพักบอลจ่ายบอลมากกว่านะสำหรับแฮร์รี่เคนโดน buff ไอ้โดน nerf ค่อนข้างเยอะๆเลยนะครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตอเลสแล้วกันผมลืมนะครับตอเลสตัวเนี้ยมันจะ drop กว่าตัวตอเลสหิมะตัวเนี้ยผมก็ยังเชียร์ไปทาง A บวกนะลืมไปนะครับมีตอเลสตัวนี้เชียร์ไปทาง A บวกแนะนำเป็นเม็ดส้มนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัว bug อย่างโยนครับนะตัวนี้ยังไงก็ S บวกนะตัวโยนครับก็คือครบเครื่องนะครับถ้าเลือกระหว่างโยนครับกับคาวารัตผมเชียร์โยนครับดีกว่าครับ work rate สูงต่ำพลังงานล้นเหลือครับส่วนคาวารัตอ่ะมันหมดไวไปหน่อยนะครับผมว่ามันหมดไวไปหน่อยนะครับเรื่องของหน้าคู่หน้าเดี่ยว การจ่ายบอลดียิงดีความไวดีความคล่องตัวดีก็คือครบอะครับก็มีทุกอย่างเลยครับจ่ายบอลก็ดียิงก็ดี แล้วก็เลี้ยงก็ดีนะครับแล้วก็วิ่งไวอีกต่างหากนะครับตัวนี้ครบเครื่องกว่าคาวารัตนะครับส่วนตัวต่อไป 3 ตัวสุดท้ายแล้วก็จะเป็นมุลเลอร์นะมุลเลอร์กับเชเทนโก้เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์เดียวกันมุลเลอร์กับเชเทนโก้นะครับมุลเลอร์ตัวนี้ตัดไปได้เลยครับเพราะว่าวิ่งเต่าจัดเลย ส่วนมุลเลอร์ตัวใหม่กับเชเทนโก้เนี่ยจะเหลือจะอยู่ในทรงเดียวกันนะครับก็คือเชเทนโก้เนี่ยจะยิงไกลได้คมกว่า แต่มุลเลอร์นะในกรอบเขตโทษคือไว้ใจได้เลยครับสองตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะมุลเลอร์แต้มลีกนะครับแล้วก็เชติงโก้107นะครับส่วนกองหน้า top 10เนี่ยผมว่าก็จะมีอีซักตอเลสฟานบาเทนอาร์ไนชิโนล่าครับแล้วก็คาราสกิเลีย1 2 3 4 5 6 7แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะให้ขึ้นไปได้นะครับ7ละ เอ็มบัปเป้เนี่ยขึ้นไปได้ครับ8ตัวนี้นะครับแล้วก็8ตัวแล้วก็อันดับ 9 อันดับ 10 ผมว่าโอ้โหเลือกยากจัดเลยว่ะผมว่าซอนฮึงมินอันดับ 9 นะครับผมว่าซอนฮึงมินส่วนอันดับ 10 ผมว่าบาสเทนตัวนี้ เนี่ยเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในเกมละเรียกว่าโกงจัดๆเลย ส่วนพวกอองลีอะไรพวกนี้ก็โกงเหมือนกันครับอองลีตอเลสเคียวคิเลสCR7เพอร์ซี่อย่างเงี้ยยูเซเดบิโลพวกเนี้ยโกงหมดนะครับแต่ผมว่าอยู่ในเกมเนี่ยกำลังดีจริงๆผมอยากให้อองลีขึ้นไปด้วยนะแต่แม่งมีซอนฮึงมินกับบาสเทนคือโคตรโกงเลยแล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ย ส่วน top 10เนี่ยผมว่าเรียงตามนี้โนหนึ่งเนี่ยตรงนี้บาสเทนแล้วก็อีซัก เอ้ยอีซักเบียดอานาว่ะผมว่าประมาณนี้ก่อนบาสเทนอีซักอาร์ไนแล้วก็ตอเลสเอ้ยตอเลสถอยไปเลยครับต้องเป็นคัพก่อนครับแล้วก็ชิโนล่า แล้วก็ ตอเลสแล้วกันตอเลสแล้วก็คาวาลสเกเลียเอ็มบัปเป้ซอน เนี่ยซอนหนีก็ได้นะเนี่ย จริงๆซอนกับตอกับเพอร์ซี่เอ้ยกับเอ็มบัปเป้แม่งพอๆกันเลยนะแต่ซอนได้2เท้าประมาณนี้ แล้วก็หูปัปเป้ต้องถอยลงมาครับเพราะว่าเท้า4-5ดินอกนั้นตัวพวกเนี้ยวิ่งเป็นม้าหมดเลยครับเนี่ยเลี้ยงเลยครับเนี่ยบาสเทนอีซักอาร์ไนครับเนี่ยพวกนี้วิ่งเป็นม้าเลยชิโนล่าตอเรสคาวารัสกิเลียซอนฟาร์มบาเทนแล้วก็ เอ็มบัปเป้ส่วนแถว S เนี่ยถ้าเป็นโนหนึ่งเลยผมว่าอองลีนะครับแถว S นะครับแล้วก็จะเป็นผมชอบเรื่องของเชเทนโก้แล้วก็มุลเลอร์ครับแล้วก็เคียว ตรงนี้ CR7 นะครับเพอร์ซี่ตอเรสถอยไปก่อนครับแล้วก็ยูเซ ผมว่าเบียดเบียดอยู่ยูเซ ลูนี่อีกอะ ลูนี่ประมาณนี้ดีกว่าลูนี่ยู ยูเซแม่งดีกว่าว่ะยูเซแล้วก็ประมาณนี้ดีกว่า นี่ตอเลสท้ายเลยครับตัวนี้ตอเลสท้ายเลยลูนี่ฟานเบอร์ซี่แต่ฟานเบอร์ซี่แม่งวิ่งเป็นม้าเลยว่ะฟานเบอร์ซี่วิ่งโกงกว่าครับแต่ความคมเรื่องของลูกเบียดลูนี่ก็ดีครับผมว่าประมาณนี้ดีเคียวคิเลสแม่งก็โกง เคียวคิเลสแม่งโกงจัดเลยตัวนี้ แล้วก็ CR7 ก็โกงครับโอ้โหเลือกยากเอา S เอา S ประมาณนี้แหละครับแล้วแต่เราเลย แต่ top 10เนี่ยผมว่าประมาณนี้เนี่ย top 10เนี่ยแหละ ถือว่าเซตเนี้ยสวยสุดละ top 10แต่ตอเลสกับเบอร์ เอ็มบัปเป้กับฟาร์มาเทนเนี่ยเบียดเบียดกัน ส่วน A บวกเนี่ยเล่นได้เลยครับ เพราะว่าราคาประหยัดครับ ส่วน A กับ B เหนื่อย A กับ B ให้ A อ่ะผมเชียร์เป็นทาง ด็อกบาร์เนี่ยได้ครับด็อกบาร์แล้วก็ เลวานดอสกี้นะครับแล้วก็เอโตอีซักเนี่ยได้ครับแล้วก็มาเตต้าเนี่ยได้ นอกนั้นคือไม่ไหวแล้วผมว่าไม่ค่อยไหวแล้ว แล้วก็ B เนี่ยตัดไปได้เลยครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการจัด tier list นักเตะที่ดีที่สุดในเกมสำหรับในตำแหน่ง ST นะครับ ผมว่าแบบเนี้ยถูกใจสาวก ST แน่นอนครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ